มายืนรอยังน้อยอยู่นี่
เออ มาขุดออกหน้าไปนะ คนจักปฏิเสธโครงการเพียงเดียวแบบนั้น
มาขุดขุม
เออ ขุดขุม
ขุดขุมเกาะ
เกาะกระเทิบออกมา
กระเทิบออกมาพี่น้อง มันแดด แม่ทมอนเราแดด แดดมันสาดเข้าอันประตูประต่างเพิ่นอยู่ใต้สีเพิ่นแหละ
ยามแลงนะมันสาดกว่านี้บ่
เออ มันฮ้อนเด้ แดดมันส่องเข้ามายามมื้อแลง
เย็นแล้วมื้อนี้เนาะ
มันฮ้อนแล้วก็มันบ่มีหม่องตากผ้าตากแพร จักหน่อยหน้าฝนมานี่พี่น้องเอ้ย แล้วเฮ็ดซะ ฮะ บ่ทันเอามาแล้ว
จะไม่บริษัทมาเพิ่ม
ใช่ไหม
พี่น้องเบิ่งอ้ายข่อยปิดหมากพริกมาขายเด้อพี่น้องเด้อ หมากพริกบ่สุก หมากพริกดิบ บางคนปิดหมากพริกมาขายนี่ แม่เฒ่าน้อยก็เอาซอยสองถุง อันนี้ก็จักไผสิซอย อันนี้ก็ได้ <laughs> เอ้ย ว่าสิให้อ้นน้อย เดี๋ยวก็สิเจ้าของเอาถุงหนึ่งนี่กะพี่น้องเอ้ย เออ เพราะว่าเขามักสุก คันเป็นหมากสุกแล้วข่อยเอาเองเบิดเลย ถ้าเบิดเลย ขอยสิว่าซี่ซะ
บ่ได้ไม่เน่าวะ
บ่
ตากแดดดอก
เออ มันสุกแล้วตากแดด เอาเฮ็ดหมากพริก
โอเค
เฮ็ดหมากเผ็ดแห้งได้ เข้าใจบ่
มันสุกแดงมาแล้วพริกนี่
เออ
แนวเผ็ดแดง
เอาหมากเผ็ดแดงๆ แล้วเก็บมา หมากเผ็ดดิบเลย ส่วนมากเขาใส่อยู่ แต่ว่ามันใส่บ่ได้หลาย เข้าใจบ่
บ่หลายไปได้ หมากกินดิบเนาะ
เออ เขากินหมากเผ็ดแดง คันหมากเผ็ดแดงแล้วข่อยเอาให้เจ้าเบิด เจ้ามาให้ข่อยเบิดโลด ข่อยซื้อฮะ ข่อยซื้อเอง อันนี้หมากเผ็ดดิบ เบิ่งเลยว่า ลูกชายเพิ่นก็มานั่งเล่นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตาเมฆ
ยาวมานี้ ตัวนี้มานี้ ลัดมานี้ ลงมองเดียวแล้วเลยคราวนี้
เพิ่นว่าพุ่นน้ำ ยามน้ำฝนมันไหลเด้อพี่น้อง
เออ ก็ก่ออ่างแล้ว ก่ออ่าง สิยากหยัง
ก่ออ่างนั่นแหละ หากว่าสิไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่ในหั้น
เอา
ซุมเจ้าวางแผนดู
แต่นะ มันเลยก่ออ่างกะให้มันไหลถิ่มลงกูเลย
เออ ก็ไหลถิ่มแหละ ไหลลงใส่ก้อนไม้พุ้นละ
เอาจันว่าจะต่อเขาอ่างน้ำ เฮ็ดบ่ห้องน้ำอยู่เฮือนน่ะ
ไหลให้มันล้นพุ้นละ หม่องหาไว้ให้เป็ดให้ไก่ลอย
ออกนอกเลย ให้มันล้นกะ
ให้เป็ดไก่พุ้นละลอย
เห็นบ่อยู่เฮือนฝนตกเต็มอ่างเลย อยู่เฮือน
เออ อันหม่องอัน
น้ำฝนลงข้าง
แม่บักคิงอันอยู่นั่นมันขึ้นแล้วบ่ อันใบบอนนะ
เดี๋ยวบ่ได้ใช่
เอ้า หม่องเพิ่นอยู่นะกับผัวเพิ่นนะ
แต่แล้วกูไปลงไปได้ ลงไปแต่หนึ่งกูได้แน่เบิ่งเนาะ ไปนำหาบักหามเมียว่าอยู่ที่หัวอีบ่เห็นก็อ้าว มันไปไสเนาะวะ กูขี่รถเลาะหางห่อไปแล้ว
อันนี้ก็ผู้ซอยเด้อพี่น้อง นี่
ผู้ซอยหรือผู้ซอย
เออ ผู้ซอย
ผู้ซอย ผู้ซอย ผู้ซอย
อันเด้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 
เราตามตรงที่
คนซอยพอ คนซอยบ่นี่ฮะ ซอยอีพ่อบ่ลูก ใหญ่มาแล้วเป็นสร้างคือพ่อมึงเด้อ <laughs> อยากรอดไป <laughs> ว่าหน้าสิมุงหลังคาลูกมันแดด อันนี้เวียกของพ่อเจ้าถนัด
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง ก่อสร้างแล้วมันแพงที่จะจ้างคนนะ
ล้มแม่ก่อนนะ
เออ คันจ้างคนมาเฮ็ดก็มีแหละ 20,000 พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ค่าสร้างไม่ธรรมดาบ่ เป็นหมื่นพุ้นละเนี่ย ก็ออกซ้ำนี่นะ ค่าสร้างนะ นี่ไม่ได้จ้างนี่กะ ผัวเองอ้ายเจ้าของ
บ่ อันนี้ก็ได้
เฮ็ดให้
เขาพูดระดับสะพุ่นเนาะ
มื้อแลงก็ให้แกกินน้ำเย็นๆ จักขวดสองขวดก็พอ
เออ อยากแค่ยับไปสิบ่
ได้บ่
เก็บมันหอมไหมล่ะเก็บ แม่ยายมอนนี่บ่ออกมาเลยเนาะ พูนเด้ ผู้ซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ซอยลุงกับอัน กับพ่อ เอาแล้วคือบ่ใส่หมวกเนี่ย อันผัวข่อย
ชึ่งเลย แม่มันชึ่งเลย
ตาย ฮ้อนแดดเท่าใดนะ เฮ้ยอะ
มันจะบ่ได้เวออกเวเขา
แดดใส่แล้วนะ
มันเปื้อนนะเฮ้ย มือเปื้อนมันดำ หมวกมันใหม่
เออ ข่อยซักเอา อ่ะ ใหม่กะ
มันดำนี่หว่า
ใส่
ได้บ่
มันบ่ได้เบี้ยวบ่ซุมเจ้า
อ๋อ ระดับคือ
ก็น่าว่าสิเอาวางนี่ ใบเตยของมันก็ได้ทางออกเบิดแล้ว เป็นแนวนี้ ฮะ
เฮ้ย เอาเสิร์งเสาพุ่นหรือเอาเสิร์ง
ก็น่าว่าสิเอาทางลุ่มนี่เป็นห้องน้ำว่าซั่น ห้องน้ำมันแขกข้างนอกนะ
ยินบ่ค่อยว่าเลย
อะได
เอาเสิร์งเสานั่นหรือเอาเสิร์งเสานี่
เสิร์งเสานี่
ได้บ่ลุงเบิดนี่ เอาอีกบาทเดียว บาทเดียว
จะสิไปเอาเสิร์งได้จังได๋ก็เพื่ออันอิหยังเกาะเขาเอิ้น เพื่ออันหางหลังคามันเด้ แม่นล่ะเบิ้น เพื่อหางหลังคามัน
เออ แทกไปก่อน
ข่อยว่าเอาออกมาแค่ 6 เมตร ซุมเจ้านับมาโลด หันแต่หันมานี่
เออ แทก
มันได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละ 6 เมตรก็ยังว่า
ได้บ่ เออ แต่พูดออกมานี่ 6 เมตร เอาตัดไปคนเดียวนี่ เท่าไหร่ดิ
บ่เอา เอาผักนี่ก่อน
แม่มอน เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เขาต้มมันนี่แหละ ต้มมันเอ็นเนี่ยนะ ให้มันเปื่อยนี่
เฮ็ดคลิปอีกแล้วบ่ เฮ็ดคลิปอีกแล้วบ่
มันสามเทื่อเติมบ่เหลือ
ยินบ่เฮ้ย ข่อยว่าข่อยฟังก่อน ตัวนี้เขาเอาเสาตัวนี้เลยเป็นยังไง
เริ่มแดดแล้วเด้อพี่น้อง แดดแล้วได้ย่างเลาะไปเลาะมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ยังบ่ทันได้พอคุ้มเด้อพี่น้อง
ได้หรือเปล่า
มันบ่ได้ง่ายได้ยังก็ได้
เพื่อทักแทกเนาะ
มาพี่น้องมากินมักกะรีนี่แม่มอนซื้อนี่ มากิน อากาศเฮ้อ
นี่น้องเบิ้ลนี่มาพี่บันบันเดียวพอ
ฮะ ไป เออ
สบายดีพี่น้องจับดับเลย
<laughs> เอาขากล้องไปเฮ็ดบาดนี่
เออ
ว่าระดับความตัวยาวเลยยาวนี่บัดเดียวเลยจับบัดเดียว
รถแดดอีกละ
ไม่บอก
แนวนี้แหละพี่น้อง
เออ
มันบ่มีหม่องไว้รถข่อยนำนี่เบิ่งดีกว่านี่หก
บอกทีละบอก
ถ้าอีหยังโอ้ยะ
โอเคบัด
มุงในนี่แล้วรถมาเลี้ยงไว้อยู่พี่เบิดเกินว่า เกะกะแฮง จังหน่อยพอเท่าเมฆพอได้เวียกได้งานปัจจุนี้ไปทางอื่นปัจจุบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดมาแล้วซะ
โทรหาเราอยู่แล้วว่ามีอะไรยังห้ามนะ ไม่เล่น
คุณอ้ายเอ้ย
เป็นหมากจังนี่หมากอะไร
ตัดออกให้ข่อยแหน่ตัวมันจุ่มซะกันนะ
ไหน
โอ้ย
หาเด็
โอ้ยเราจะเฮ็ดนั่นนะ
บ่พอเพชรบ่พอเพชรสาตำเมียงก่อน
หมากมีบ่ทันมันบ่ได้ลายหน่วยจุ่มก็จะตัดออกเฮ็ดหยัง
บ่
นอกจากมันลาย
ข่อยอยากให้มันใหญ่เห็นบ่ข่อยตัดออกหาเท้า เห็นบ่คุณอ้าย
บ่แล้วต้น
ถ้าบรรเทาตำเมียงจึงตัดใส่บัดเดียวมันจะสด
เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ลูกนี่บักใหญ่หนึ่งข่อยแบบ มันออกมาสองหน่วยแล้วข่อยตัดทิ่มหน่วยหนึ่งข่อยจงไว้หน่วยหนึ่งมันใหญ่บัดนี่
ถ้าตำเมียงก็จะ
อันนั้นแห้งคักไปจุ่มลายเลย โอ้ยตัดทิ่มตัดทิ่มเป็นแนวนี้ เพิ่นได้ตะปูอันนี้มาแต่ใส่ได้เนาะ มันแข็งบ่เคยตะปูนี่เฮ้ย จะซื้อตะปูนี่แบบนี้บ่บานนี่ฮะ เออมันออกมาใหม่เนาะตะปูเดี๋ยวนี้เนาะ
ยิงกันนะเด้ เขายิงอย่างนั้น
ฮะ
เขายิงแบบใส่ดอกกระบาลยิงตัด
แม่นบ่เอาจากแรกเขาบ่ฮู้เนาะเขาคิดว่าตะปูออกมาใหม่
ยิงใส่ปืนนะ
ยิงใส่ปืนอีก
เขายิงเต้าลม
เออมีเตาลม ยิงแขนตัวเองนี่ชอบเลย บ่มี
โอ้
เขายิงสิเล็กเล็กได้เล็กยิงตัด
คือขานี่ลิบปุ่มลิบปุ้ยเลย
แม่จะเปิดไว้บ่เออ จะนั่นก็ลิฟต์เข้าไปแล้วฮะ ลิฟต์แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้คลิปแล้วเพิ่นลิฟต์เข้าไปได้คันเพิ่นบ่ได้คลิปแล้วเพิ่นออกมานั่งสมาแจ๊ะอยู่นี้ ได้คลิปแล้วก็ลิฟต์แล้วแหละบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นดอกคันเพิ่นได้คลิป
เฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานมันเงินไหน เฮ็ดงานหาเงินเลย
มุงนี่ก็ห่มแล้วบัดนี้สบายแล้ว
อันบริษัทก็โทรมาหาข่อย
บริษัทเอียง
บริษัทสินเชื่อ อยากให้ยืมเงินเพิ่นนะ นี่จะพูดอยากให้ยืมเงินเพิ่นอุกอั่งเด้
<laughs> หาโทรหาผัวข่อยคือกัน
30% อัน 3% หนึ่งได้
อยู่ไส
โทรมาเข้าเลย
โทรหาผัวข่อยเด้ว่ะเฮ้ยว่ามีสินเชื่อโทรมาอยากให้เฮายืมเงินว่าซั่น
ข่อยถามเอ๊ะได้กันอยู่หูเบอร์ข่อยว่ะ
เขาก็ฮู้เลยเนาะ
ก็ถามว่าบริษัทอยู่ไสนี่อยู่สวรรค์ว่าซั่น
อืม
อยู่สวรรค์ว่ะโอ้ยข่อยว่ายังบ่ทัน
เขาฮู้ใดเพราะว่าเจ้าเคยเอาแหละเคยแบบ คนผู้นี้เคยจ่ายง่ายจังซี่นะ
เขาโทรบอกกันว่าแต่ละบริษัท
เออ เขาก็สืบเนาะมันขึ้น
โทรบอกกันอยู่นะ
มันขึ้นอยู่นำคอมพิวเตอร์เขาแม่
เขาว่าโอ้ยบ่ต้องการดอกต้องการเพิ่นสิโทรหาเด้อสิคุยใหม่เขาว่า
อืม
โดยว่ะ
อยู่ไสแม่อยู่ไส
มีผู้สนใจบอกให้เด้อ
บริษัทเขาอยู่ไสแม่
ลูกจะให้เปอร์เซ็นต์ดอกว่ะอ้าวคนไปน่ะไปเอา